สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่ วันนี้ช่องทหารผ่านศึกพาซ่อมได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญ ที่บ้านโคกใหญ่ตำบลโคกจาน อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นงานบุญประจำปีของ อาหมู่บ้านโคกใหญ่นะครับในตำบลโคกจาน เป็นงานบุญพเวทนะครับ ได้มาร่วม ก็เลยถือโอกาสถ่ายทำครับ มาได้ครับเด้อมาร่วมงานบุญน้ำกันนะครับ นี่ครับนี่ธรรมาสนะครับ ฉลองครับศาลาใหม่นะครับสวยงามเลยครับเพิ่งจะทำเสร็จ ก่อนบุญพเวทนี่แหละครับเพื่อขยาย ให้ เอ่อเพื่อขยายให้มีเนื้อที่รับรองรับญาติโยมได้มากขึ้น ส่วนฝั่งนี้ครับ เห็นไหมครับจะเป็นโบสถ์ใหม่ที่สวยงามที่สุดครับในตำบลโคกจาน จะเป็นโบสถ์หลังใหม่ เพิ่งจะทำเสร็จ เพิ่งจะบูรณะเสร็จไปไม่เมื่อไม่นานนี้เองครับ อันนี้ผมจะพาไปเดินดูรอบๆนะฮะว่าการก่อสร้างเขา มันกว้างแค่ไหนนะครับไปดูว่าศาลาศาลาศาลาหลังนี้นั้นกว้างแค่ไหนนะครับจะพาจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ก็ขอบพระคุณพ่อแม่ทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องนะครับ ดูสิครับ กว้างโอ้โห เราไปดูด้านหลังกันครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันนะ อันนี้จะเป็นของ จุดพระประธานนะครับพระประธาน อืม สวยงามครับ นี่คือบริเวณนอกศาลานะครับ ก็จะเห็นศาลาหลังเก่า อ๋อหลังใหม่ครับขออนุญาตครับนี่เป็นศาลาหลังใหม่ตรงนี้จะเป็นศาลาหลังเก่า ตรงนี้นะครับที่ทำเสร็จบูรณะเสร็จใหม่นี่จะเป็นศาลาหลังเก่านะครับ แต่บูรณะให้มันกว้างขึ้นนะครับเพื่อรองรับ อันนี้จะเป็นลานวัดครับอันนั้นเป็นกุฏิของเจ้าวาด ส่วนนี้จะเป็นโบสถ์ใหม่ครับ จะเป็นงามหลายนะครับโบสถ์กระได นี่ครับ โอ้ ทำสวยครับทำสวย จะเป็นสร้างประเทศดีหลายครับผม วิจิตรงดงามตะการตาครับ เพิ่นก็ได้เตรียมงานเรียบร้อยนะครับเนาะได้เตรียมงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ บุญที่จะมาถึงในวันที่ยี่สิบสามที่จะถึงนี้เนาะบุญพเวทครับ ผู้ได้ว่างก็มาได้ครับเด้อ มาบุญนำกัน โอ้นี่จะไปเจอต้นโพยักษ์ครับ ต้นโพนี้ก็ ผมย้ายมาปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี่ก็ โอ้โห ผมว่ามีอายุอายุเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ น่าจะ พร้อมๆกับการก่อตั้งวัดเลยนะเนี่ยต้นโพต้นนี้ เห็นคนเฒ่าคนแก่บอกว่าก็ยังอยู่ในรุ่นปู่ย่าตาทวดนะครับต้นโพ นี่ครับสภาพด้านหลัง กำแพงก็กำแพงของวัดก็จะมาสิ้นสุดแค่นี้ครับนะครับ ก็ทางวัดก็ยังไม่มีปัจจัยที่จะสร้างกำแพงให้รอบล้อม ล้อมวัดได้นะครับเพราะว่า ยังขาดเรื่องปัจจัยนะครับ ในการทำนะครับ อ้าว เหมือนผมจะเจออะไรบางอย่างครับ เหมือนแล้วว่าเราเจอของดีก็ให้แล้วไปดูกันหน่อยสิ โอ้ โอ้มันเหมือนจะเป็นกองครับท่านผู้ชม พ่อแม่ โอ้ นี่มันกองเพลนเนี่ยครับ โอ้แค่เห็นด้วยตาก็ดูเหมือนมีมนต์ขลังมากๆเลยนะครับเนี่ย ขออนุญาตบาดค่ำเจ้าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลปกปักรักษาวัดด้วยครับเด้อขออนุญาตจับต้องด้วยครับ โอ้ ดูหนังนี่ครับดูดูหนังกองนี่ครับ แค่จับนี่โอ้ดูขนลุกเลยครับเนี่ยโอ้ เห็นไหมครับ ดูหนังกลองสิครับ โอ้ดูเนื้อไม้ครับ พ่อแม่ นี่ครับ ตรงนี้ก็ทำด้วยทำทำด้วยทำทำมาจากหนังหรือเปล่าเนี่ย โอ้ขนลุกเลยครับ ดูสิครับมีรูแต่ผมไม่รู้มันคือรูอะไร เพราะว่าผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันนะครับ อ่า ทางแอดแอดแอดมินเองก็อายุสี่สิบสามสี่สิบสี่ครับก็เกิดไม่ทันนะครับเนี่ยต้องไปถามผู้เฒ่าผู้แก่แล้วครับเนี่ย ว่ากลองเนี้ยมีอายุอานามมา กี่ปี นะครับรู้สึกว่าจะเก่าแก่เหลือเกินเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปถามหาผู้เฒ่าผู้แก่นะที่อายุห้าหกสิบขึ้นไปนะครับ น่าจะมาอธิบายได้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปหาผู้รู้ครับผม พ่อมานี่แน่ มาพี่เดี๋ยวพี่แน่
ติดต่อคนมาไหมเนาะ
ให้ถามยังแน่ครับมาพี่มาพี่มาพี่ ข้างหลังวัดนี่ครับ นะครับผมเรียก ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านมามานะครับเพื่อจะสอบถาม ว่ากลองเนี่ย มีเรื่องราวความเป็นมายังไงนะครับ แต่ผมรู้สึกดูแล้วมันมีมนต์ขลังมากเลยนะครับพ่อแม่ เป็นน่าจะเป็นกลองเพลเก่านะครับ อู้ ไปหลายวัดนี่จะมีเจอสักกันไหมเนี่ยไม่น่าจะมีแล้วนะครับเนี่ยน่าจะไม่หลงเหลือแล้ว น่าจะไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วเนี่ย นี่ครับด้านหน้าของกองครับ เห็น หน้ากองไหมครับ เสียงกองก็ยังพออยู่เลยครับ นี่พ่ออันนี้กองนี่ไหม กองนี่เพิ่นเป็นกองเพ่นเก่าบ่ครับหรือกองอหย่าง
แม่นครับสมัยรุ่นสงครามโลก
โอ้มาตั้งแต่สงครามโลกคุณบ่ครับ
ครับมันเป็น ผู้เฒ่าสมัยก่อนมาเห็นพระเพิ่นองค์แรกมันมาอยู่นี่ครับมาเห็น
โอ้ตั้งแต่พระองค์แรกมาเห็นบ่ครับ
ครับเป็นร้อยปี
ร้อยกว่าปีแล้วครับโอ้
นี่วัดนี่เป็นบำรุงขึ้นมาใหม่ซื้อสมแซ่มาใหม่ซื้อเด่น
โอ้สมแซมมาใหม่ครับ
ตะกี้เป็นของเก่าวัดเก่า
อู้วัดกองกองนี้มีอายุอานามเป็นร้อยปีแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าบ้านนี้ก็แพงวัดเป็นคือสุดซ้ำนี่ครับบ่ทันได้มีงบบ่
ว่า ขาดประตูปัจจัยยังอีกหลายอย่างเลย
เถาลงเถาลง YouTube ไปกองสิบ่หายบ่ครับเนี่ย
ไม่หาย
<laughs> มันของเก่าของแก่ของโบราณนี่นี่
อันนี้ตะกี้ก็เป็นศาลาเก่าไหวเพิ่นมาสร้างใหม่สามสี่ปีแล้วก็เลยสร้างที่เจ็ดเรียบร้อย้
โอ อันนี้บุ
ไฟท่าที่เปิดมือนี่นะงานเนี่ย
บุบุรบูรณะใหม่นะครับ
ครับ
โอ้เป็นการบูรณะใหม่ ตอนนี้พ่ออายุจักปีแล้วครับ
หกสิบห้าปี
หกสิบห้าตั้งแต่พ่อเกิดมาก็เจอเลยบ่ครับเนี่ย
โอ้ยตะกอนนั่นนี่เป็นหน่อย
แตะก้อนนั่นเองโอ้ กองนี้ ก็แสดงว่ากองนี้มีอายุอานามมากกว่าร้อยปีแน่นอนครับ
แต่คนนี้ตะคนมาสั่งศาลาอย่างหกสิบห้าปี
ตั้งแต่
สั่งยังไง
แต่มีพระตั้งแต่มีพระองค์แหลงมาอยู่นะครับ นี่ โอ้ยพอให้ถามอีกนะพ่อกองเนี่ยมันมีอายุมาโดนบันไดก่อน โอ้ พอดีว่า ข้อมูลกับบ่ท่านใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดครับแต่ว่ามีอายุน้ำก็
ก็ถามผู้ใหญ่บ้านผู้คนมีอัน
ก็ก็น่าสิ ก็น่าส
ประวัติเพิ่นเขียนมาอยู่พุ่น
ิ เป็นร้อยปีได้อยู่ดอกครับ ได้อยู่เนาะพอเนาะร้อยปีเนาะ
อืม
อ่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่า
ข้าวผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หยังเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้แต่ตั้งผู้ใหญ่บ้านคนแรกพุ่นบ่ครับ
แต่ดึกดำบรรพ์ เออคนแรกผู้ใหญ่หมันหรือว่าผู้ใหญ่หยังละ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านแบบผู้ใหญ่คนแรกคือที่ก่อตั้งวัดนี่มานี่
อืมข้าว ผู้ใหญ่อืมเขา
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งวัดเอ่อตั้งแต่เริ่มก่อตั้งหมู่บ้านหมู่ใหญ่เนาะพ่อเนาะ แม่นบ่
อืมบ่
อ่า
นอนนี่บ่ฮัดจักเฮาก็บ่ได้อยู่กับนี่กับเพิ่น
โอ้ อีพ่อกับบ่ทันกันแม่นบ่
บ่เฮาน่ะแต่ว่าวัดนี่เฮาได้มาถางมาถากอยู่มาเฮ็ดอยู่นี่
โอ้วัดก็ได้มาตั้งมาถากอยู่
เออแต่ว่า
ก่อตั้งมาก็หลายก็แสดงว่าก็ตั้งแต่เริ่มเอาข้อมูลต้นๆเฮาก็เริ่มแต่แต่เริ่มเป็นหมู่บ้านบ้านโคกใหญ่เนาะ
เฮาอายุนี่สี่ห้าสิบปีแล้วเว้ย
ห้าสิบปี
อายุตั้งแต่เจ็ดสิบเข้าเจ็ดสิบเอ็ดเลยนี่
อ่า สงครามสงครามโลกครั้งที่สองก็อยู่ประมาณห้าหกสิบปีนี่แหละแม่นบ่พ่อ
โอ้ยสงครามโลกพุ่นวัดบ้านสะพือพุ่น
อ่า
สงครามโลกครั้งที่สองอยู่บ้านสะพือพุ่นมัน เอาบ่ทันเกิดดอกสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
เป็นลมเป็นแรงอยู่เท่าไหร่
อืม เอาเป็นว่าแต่ว่ากองนี่ก็ เก่าแก่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออของนี่ของเส้นนี่ก็มา ขุดมาตั้งอยู่นี่ละ
อืม
เริ่มจะปูแดงมายุ่น
ตั้งแต่ พระเจ้าวัดองค์แรกตั้งแต่ก่อตั้งวัดเนาะพ่อ
อืม
ก่อตั้งวัดก่อตั้งหมู่บ้านก่อตั้งหมู่บ้านเฮานี่จะอะไรจักปีล่ะ
ครับบ่จักว่านี่
นับบ่นับบ่ถือกันแม่นบ่ดนแล้วแม่นบ่
เฮาก็ เกิดมาว่าวันของใหญ่โลด
โอ้พ่อเกิดมาก็ว่าเป็นบ้านของใหญ่โลด
อืมจักแต่เขาเข้าอยู่วัดจานวัด
ห่วย แต่แต่นี้พ่อก็ได้จักปี
เขาเจ็ดสิบเอ็ดมา
เจ็ดสิบเอ็ดโอ้ยมันก็สิบ่ก็ก็เป็นร้อยบุญนะสนะ ได้อยู่ดอกร้อยปีร้อยปีขึ้นอยู่ครับ
เออ เฮาอยู่นี่ก็อายุ
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบปีเฮามาอยู่มาอยู่นี่
อืม พอพอย้ายมาอยู่นี่ตั้งแต่อายุอายุยี่สิบ
อืม
โอ้
เจ้ากี่กับกุฏิเอ้ยต้นมาแจกอยู่หันบนเดินต้นโตก็พระ
อ่า มันเดินน่ะเนาะอ่า โอ้
หลายปีได้กัน ก็ตั้งปูแดงแล้วมาลื้อฟื้น
โอ
วัด้เก่าขึ้นมา
ก็ตั้งปูแดงกับมาลือลือฝืนวัดเก่า
ละปูแดงลื้อฟื้นขึ้นมาแล้วปูแดงแล้วมาอยู่
อืม
ต้องวิทย์
ตำเอียดนั่นมี ผ่านเจ้าวาดคนแรกคือปูแดงมาอยู่
ปูแดงปูดำ
ปูแดงปูดำ โอ้แต่ก่อตั้งมาก่อตั้งหมู่บ้านมาพร้อมวัดกับวัดนี่ก็
บ่จักตัวนี้
เออ บ้านไหนผมว่าใน พ่อเพิ่นก็บ่มั่นใจคือกันแต่ว่าเพิ่นก็ว่าน่าสิอายุพ่อเพิ่นก็เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วครับ
คน คนคนอยู่บ้านอื่นไป
เออ เราก็อายุอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วว่าเกิดมาเกิดมาแต่น้อยแล้วก็เห็นแล้วนะครับ แล้วก็เห็นแล้วอู้ ได้เจอของดีครับพ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยว
แต่ว่าที่นี่ถามผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเรา
อืม
เขาจะเขียนคนที่
เดี๋ยวสิพาไปชมอีกรอบครับ ก่อนจากครับพ่อพ่อแม่เรามาชม ไอ้กอง อีกรอบหนึ่งเนาะ มาดู ความเป็นมาไปสอบถามความเป็นมา ของกองแล้วนะครับก็ หลายแง่หลายมุมครับ เพราะว่า อ่าก็ตามที่ คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังเนาะ บางบางท่านก็เพิ่งจะมาย้ายมาอยู่ตอนอายุยี่สิบ ก็เห็น ก็เห็นวัดกับหมู่บ้านเนี่ยมีมานานแล้วมีกองมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เจ้าอาวาสคนแรก พระองค์แรกที่มา จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ กองกองกองเพลใบนี้ก็ เลือก มีมาตั้งแต่ก่อตั้งวัดนะครับ เราเป็นคนรุ่นหลังนะครับ ก็ไม่สามารถจะรู้ว่าประวัติมันเป็นมายังไง ได้แต่ นี่ครับถ่ายทอดให้ดูครับ ว่ากองเพลเก่าใบนี้ น่าเก็บรักษาไว้จริงๆครับ เพื่อคนรุ่นหลังและลูกหลานของเราได้ภูมิใจนะครับกับวัฒนธรรมทางภาคอีสานอีสานใต้ของเรานะครับ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่นะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปหากว่าพ่อพ่อแม่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ต่อสังคม ก็ขอให้พ่อพ่อแม่ช่วยเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ